อบไก่ให้น้องหมาอีกแล้วล่ะค่ะ แต่วันนี้เลือกใช้เป็นสะโพกเนาะ ความที่สะโพกเนี่ยเขามีเนื้อเยอะกว่าโครงนะคะ เราก็จะตั้งไฟที่แรงกว่า แล้วก็ตั้งเวลาที่นานกว่าเนาะ โดยใช้ไฟที่ 200 องศานะคะ แล้วก็ตั้งเวลาที่ 15 นาทีค่ะ พอครบเวลาปุ๊บเนาะก็พลิกด้านอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเลย เวลาเพื่อนๆอบนะคะ ดูตรงหูตรงเนี้ยค่ะ ต้องกดให้ลงไปในล็อกนะ ไม่งั้นไฟเขาก็จะดับเนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขา save ความปลอดภัยให้พวกเรานะคะ พอครบเวลาปุ๊บค่ะ แค่เนี้ยก็ได้สะโพกไก่สุกๆหอมๆแบบนี้เนาะ แล้วเนื้อข้างในเนี่ยฉ่ำมากเลย เราก็ QC สักนิดนึงนะคะว่าอร่อยไหม ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ